แนวข้อสอบวิชาชีพครูที่ออกข้อสอบบ่อยชุดที่เจ็ดนะครับ ข้อหนึ่ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องรักษาวินัยอยู่ในมาตราใด คำตอบคือในมาตรา แปดสิบสอง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องรักษาวินัยที่บัญญัติเป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติไว้ในหมวดนี้โดยเคร่งครัดอยู่เสมอนะครับ ข้อสอง แบบคำขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเรียกว่าอะไร คำตอบคือเรียกว่าแบบคศศูนย์หนึ่งนะครับ ข้อสาม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสังกัดหน่วยงานใด คำตอบคือสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ข้อสี่ คณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงต้องมีจำนวนกี่คน คำตอบคืออย่างน้อยสามคนนะครับ ข้อห้า จริยธรรมของครูมีกี่ประการ คำตอบคือมียี่สิบประการนะครับ ข้อหก อุเบกขาเป็นองค์ประกอบของหลักธรรมใด คำตอบคือพรหมวิหารสี่นะครับ ข้อเจ็ด โสรจะมีความหมายว่าอย่างไร คำตอบคือความสงบเสงี่ยมนะครับ ข้อแปด วิมังสามีความหมายว่าอย่างไร คำตอบคือการหมั่นตริตรองนะครับ ข้อเก้า การจูงแขนคนแก่ข้ามถนนถือว่ามีคุณธรรมข้อใด คำตอบคือกรุณานะครับ ข้อสิบ มาตรฐานการปฏิบัติงานประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คำตอบคือมาตรฐานการปฏิบัติงานประกอบไปด้วยวงเล็บกอไก่ การปฏิบัติหน้าที่ครู วงเล็บขอไข่ การจัดการเรียนรู้ และวงเล็บคอควายนะครับ ความสัมพันธ์กับผู้ปกครองและชุมชน